สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่องน้องส้มเพชรไพลินค่ะ วันนี้นะคะจะพาท่านผู้ชมมาทำมาทานเมนูพะแนงหมูนะคะ เราไปดูส่วนผสมกันเลยนะคะ ส่วนผสมมีดังนี้ค่ะ เนื้อสันในหมูหั่นเป็นชิ้นบางๆ มะเขือพวง พริกแกงพะแนง พริกชี้ฟ้าแดง กะทิกล่องสำเร็จรูป เกลือป่น น้ำปลา น้ำตาลทราย ใบมะกรูดหั่นเป็นเส้นเล็กๆค่ะ เรามาทำพะแนงหมูกันเลยค่ะ เติมกะทิลงกระทะค่ะ จากนั้นนำพริกแกงลงไปผัดจนน้ำกะทิแตกมันค่ะ ได้กลิ่นหอมๆของพริกแกงเลยค่ะ เอาเนื้อหมูลงไปผัดกับพริกแกง เอาน้ำกะทิส่วนที่เหลือเติมลงไปอีกค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันและรอให้น้ำกะทิเดือดนะคะ ปรุงรสด้วยเกลือป่น และน้ำตาลทรายค่ะ ใส่มะเขือพวงลงไปค่ะ จากนั้นใส่พริกแดงและตามด้วยใบมะกรูดซอยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน รอให้มะเขือพวงสุกนิดๆ นุ่มหน่อยๆ ก็พอแล้วค่ะ เสร็จแล้วตักใส่ถ้วยจัดแต่งหน้าให้ดูสวยงาม พร้อมเสิร์ฟให้ท่านผู้ชมได้ทานกันเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะเมนูพะแนงหมู ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ พบกันใหม่ในเมนูต่อไปค่ะ ขอขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ